สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับโออีกครั้งนะครับ วันนี้โอจะพามาดูตัว Mitsubishi Outlander นะครับ ตัวที่เป็นรถ พลังงานไฟฟ้านะครับ สองระบบที่ได้รับความนิยมในบ้านเราตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นแบบ Full Review เลยนะครับ แต่เป็นฉบับ ที่โอพูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านแล้วกันนะครับ เอาแบบว่าเข้าใจกันง่ายๆนะครับ คลิปนี้เราจะคุยกันแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านคุยกันกับเข้าใจง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ก็คือในเรื่องตัวโลโก้ฝากระโปรงที่เป็น Outlander นะครับ อย่างที่เราเห็น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวด้านท้ายนะครับ เส้นสายพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องเวลาถอยออกจากช่องจอด หรือว่าเวลาเราขับรถเปลี่ยนเลนพวกนี้ก็จะมีเตือนให้เรานะครับ ฝาถังก็จะมีสองด้านนะครับ ตัวที่เป็นในส่วนตัว ไฟฟ้าและน้ำมัน หลังคาก็จะเป็นสีขาวนะครับ หลังคาจะเป็นแบบเรียบๆนะครับ ตามสีของรถนะครับ มันจะมีสีดำ สีเทา แล้วก็สีขาวนะครับ พร้อมเสาครีบฉลาม สามารถแต่งเป็นหลังคาดำได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบชื่นชอบในการแต่งบอกได้นะครับ ยินดีแต่งให้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ แต่ว่าวันนี้โอจะพามาดูในเรื่องการพับเบาะแถวสองนะครับ ว่าพับเบาะยังไงนะครับ อย่างแรก เราสามารถ ดึงตัวสลักด้านใต้ที่นั่งนะครับ ดึงตรงนี้ยกขึ้นมานะครับ เมื่อยกขึ้นมาปุ๊บ เราจะได้เป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็ดันมันลงไปนะครับ แล้วก็ดึงสลักตรงด้านข้างเนี่ยครับ พับลงมานะครับ เราก็จะได้ในเรื่องเบาะที่เป็นแบนราบนะครับ สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ หรือว่าตรงกลางเนี่ย เราจะดึงลงมาในเรื่องตัวเป็นที่พักแขนแล้วก็วางแก้วน้ำก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีในเรื่องตัวแอร์แถวสองนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวช่องชาร์จอะไรพวกปลั๊ก อันนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงนะครับ แต่อันนี้จะให้ดูในเรื่องการพับเบาะนะครับ เมื่อเราดึงเบาะขึ้นมาเนี่ยครับ เราสามารถเอาในเรื่องเปลเด็กมาวาง แล้วก็ล็อกในเรื่องตัวพวกคาร์ซีทได้นะครับ จะมีจุดยึดยึด ISOFIX อยู่นะเพื่อให้ เปลเนี่ยมีความแน่นหนามากยิ่งขึ้น เวลาใส่กลับไปก็คือสอดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเท่านี้เองครับ แล้วเราก็ปรับเอนระดับตามที่เราต้องการ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ เดี๋ยวพามาดูในตัวเบาะนิดนึงนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ แต่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวรูปทรงดีไซน์ที่เป็น Diamond Cut นะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับผม ก็จะดูสวยหรูดูแพงขึ้นนะครับ นี่นะครับ ในเรื่องตัวช่องแอร์แถวสองนะครับ ก็เลยก็จะมีในเรื่องตัวช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี เสียบโทรศัพท์ มีปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้ ความสามารถของตัว Outlander คือสามารถจ่ายไฟของตัวรถเนี่ยออกไปใช้งานได้นะครับ เหมาะกับสายพวกแคมปิ้งนะฮะ เดี๋ยวจะมีอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นในเรื่องตัว แผงฝาประตูด้านข้างนะครับ ก็จะทำมางานดีเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูในเรื่องการเปิดใช้งานตัวประตูท้ายไฟฟ้าด้วยตัวรีโมทนิดนึงนะครับ จริงๆมันเปิดได้หลายแบบนะครับ ทั้งตัวรีโมทเอง ตัวแอปเอง ใช้มือเปิดที่ประตูด้านท้ายก็ได้นะครับ แต่ไม่รองรับการเตะนะครับ อันนี้แจ้งกันตรงๆก่อนว่า ตอนนี้ยังไม่รองรับการเตะนะครับ เราสามารถกดที่ตัวรีโมทได้สองทีนะครับ แล้วประตูเขาก็จะปิดลงมาให้เรานะครับ ง่ายๆสบายๆไม่ต้องเหนื่อยเห็นไหมครับ ไม่ว่าเปิดหรือปิดนะครับ นี่ก็จะปิดแบบนุ่มนวลให้เราเลยนะครับ หรือท่านใดที่ชอบเปิดนะครับ ก็กดเปิดตรงนี้ได้ครับ ประตูก็จะเปิดขึ้นมาให้นะครับ หรือจะใช้ผ่านแอปก็ได้เหมือนกัน ตั้งค่าผ่านแอป อีกกี่นาทีเราจะมาถึงและให้ประตูมันเปิดให้เราก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเวลาจะปิดนะครับ ก็กดตัวปุ่มที่ตัวบนตัวประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ก็จะปิดลงมาให้นะครับผม ปิดนุ่มๆลงมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูด้านในนิดนึงนะครับ อันนี้ให้ดูในเรื่องตัวเวลาเปิดจากด้านท้ายด้วยตัวรีโมทกุญแจนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในตัวด้านในนะครับผม เมื่อเราเข้ามาด้านในนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า Outlander เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะครับ ฉะนั้นในเรื่องตัวด้านท้ายเนี่ยจะมีช่องเก็บของที่ค่อนข้างจะกว้างและก็เยอะนะครับ ด้านขวาถ้าเราสังเกตเราจะเห็นมีปลั๊กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวจุดยึดพวกเปลเด็กนะครับ ล็อกเปลเด็กได้นะครับ อันนี้ที่เราเห็นก็คือปลั๊กนะครับ สามารถ เสียบพวกกาต้มน้ำหม้อกระทะชาบูนะครับ จ่ายไฟออกไปในเรื่องเวลาเราไปแคมปิ้งตามต่างจังหวัดเนี่ย สามารถทำอาหารตามสถานที่ตากอากาศได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องตัวไฟแล้วนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องพวกอุปกรณ์พวกตัวบล็อกถอดนะครับ อะไรต่างๆ ก็จะเก็บอยู่ในด้านฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านใต้นะครับ ใต้แผงดำๆนี้จะมีอะไรเก็บลงกันอยู่บ้างนะครับผม เมื่อมาดูด้านนี้นะครับ เราจะเห็นว่าค่อนข้างจะกว้างนะครับ มีพื้นที่ใช้งานเก็บของได้เยอะนะครับ แต่สิ่งที่อยู่ใต้นี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ เริ่มจากเมื่อเราเปิดขึ้นเปิด ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอในเรื่องตัวพวก อย่างเช่น นี่นะครับ ก็คือในเรื่องตัวชุดชาร์จสายชาร์จนะครับ จะมีมาให้กับตัวรถนะครับ แต่จะเป็นแบบ Type วันนะครับ ก็คือถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือจะเป็นแบบชาร์จปกติ normal charge นะครับ ตัวรถเนี่ยมันจะมีตัวรองรับการชาร์จสองแบบนะครับ คือการชาร์จปกติที่เรียกว่า normal charge นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า quick charge นะครับ แต่อันนี้สายที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องตัว normal charge นะครับ จะมีมาให้กับตัวรถเลยนะครับ มาจากโรงงานนะครับ พร้อมกับตัวหม้อแปลงอะไรต่างๆเรียบร้อย ตัวนี้ใครที่ต้องการจะติดตั้งตัวที่ชาร์จเพิ่มก็ติดต่อทางการไฟฟ้าได้นะครับ ทางมิตซูเขามีแคมเปญช่วยเหลือในเรื่องค่าติดตั้งให้อยู่นะครับ แต่ต้องไปขอในเรื่องตัวเดินเรื่องการติดตั้งตัวแท่นชาร์จที่บ้านก่อนนะครับ แต่ถ้าใครจะไม่ติดตั้งก็ได้นะครับ ตัวมันเองสามารถติดเครื่องแล้วก็ชาร์จก็ได้ หรือว่าในขณะที่เราขับรถเนี่ยก็จะชาร์จในเรื่องแบตเตอรี่กลับมาก็ได้นะครับ หรือเวลาเราไปตามห้างที่เขามีที่ชาร์จตามปั๊มต่างๆที่มีที่ชาร์จ เราจะใช้แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวแบตเตอรี่นะครับของตัวมอเตอร์ด้านท้ายนะครับ Outlander เนี่ยจะมีตัวมอเตอร์ด้านหน้ากับด้านท้ายสองตัวนะครับ ช่วยในเรื่องการขับเคลื่อนนะครับ เพราะด้วยตัว Outlander เนี่ยระบบการขับเคลื่อนเขาเป็นระบบสี่ล้อตลอดเวลานะครับ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ All Wheel Super Control นะครับ ที่เราเห็นกันตอนนี้นะครับ กล่องดำๆนั่นคือในเรื่องตัวชุดซ่อมยางนะครับ ต้องบอกกันตรงๆนะครับ ในความเป็นจริงคือ Outlander เนี่ยจะไม่มีตัวยางอะไหล่มาให้นะครับ แต่ตัวแม่แรงก็จะเป็นอยู่ตัวด้านขวาดำๆที่เราเห็นนั่นคือตัวแม่แรงนะครับ Outlander จะไม่มียางอะไหล่มาให้ ฉะนั้นถ้า ท่านใดนะครับที่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อยางอะไหล่สำรองไว้ด้วยก็จะดีนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวพามาดูในตัวห้องโดยสารว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องตัวพวกบอกความเร็วนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่อง ตัวพวก ระบบชาร์จอะไรต่างๆโหมดการใช้งานนะครับ อันนี้ที่เราเห็นบนตัว ด้านในจอตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องระบบตัวรถต่างๆนะครับ พร้อมกับในเรื่องตัวไล่ตั้งแต่ด้านซ้ายคือพวกเปิดประตูฝาท้ายอะไรพวกนี้ก็จะมีมาให้นะครับ มาดูที่ตัวจอกันบ้างนะครับ จอก็จะเป็นจอใหญ่นะครับ ที่แสดงผลได้ชัดเจน เป็นจอทัชสกรีนนะครับ บอกก็จะดูได้หลายๆอย่างนะครับ รวมถึงตั้งค่าเวลงเวลาดูอัตราการสิ้นเปลืองดูได้หมดนะครับ แอร์ก็จะเป็นออโต้นะครับ ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ ปรับร้อนปรับเย็นได้นะครับ มาดูในส่วนตรงนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ มีช่องจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ตุ่มกลมๆที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนั่นคือตุ่มที่สั่งเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ใครที่เผลอกดไว้ปุ่มนี้นะครับ แล้วไม่กดอีกทีเนี่ย แล้วเปิดประตูท้ายไฟฟ้าด้านหลังไม่ออก ไม่ต้องสงสัยนะครับ ต้องมากดปุ่มนี้ก่อนนะครับ ส่วนช่องนี้ที่ผมกำลังชี้ให้ดูก็คือในเรื่องตัวช่องเสียบเสียบกุญแจในตัวเวลาฉุกเฉินนะครับ ในเวลาที่ถ่านของตัวรีโมทเนี่ยมันหมดนะครับ เรามาเสียบตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทรถได้นะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ แบตเตอรี่ตัวถ่านของตัวรีโมทมันหมด เอามาเสียบตรงนี้นะครับ หรือว่าใครที่จะเวลาสตาร์ทรถเสร็จแล้วมาเสียบไว้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อความสะดวกเวลาใช้งานนะครับ นี่ช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับผมไล่มาก็จะเป็นในเรื่อง Blind Spot Warning นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มช่องจ่ายไฟไปด้านหลังนะครับ ใครที่จะใช้ปลั๊กไฟด้านหลังกดปุ่มตรงนี้ที่ที่เป็น เอ ซี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวช่องวางแก้วน้ำนะครับ อันนี้ก็พามาดูในเรื่องปุ่ม Push Start ปุ่ม Push Start จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ไม่ได้อยู่ด้านขวาเหมือนตัวรุ่นอื่นๆ ตอนนี้เราอยู่ในสถานะที่รถติดเครื่องนะครับ ก็จะมี บอกสถานะการใช้งานต่างๆนะครับ ถ้าอยู่ อยู่ในตัวนี้นะครับ โหมดตัวเครื่องเนี่ย ทุกครั้งที่เวลาเราติดเครื่องเนี่ย เขาจะติดโหมดมาในเรื่องตัวที่เป็นโหมดไฟฟ้าก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นโหมด save charge นะครับ สั่งชาร์จเวลาขณะที่เราขับก็ได้นะครับ โดยเราเรากดลงไปนะครับ ก็จะเลือกได้ว่า ขับขับอยู่รักษาแบตเตอรี่ไว้ หรือขับขับอยู่นะครับ จะให้เป็นการชาร์จตามในตัวคลิปตอนนี้ก็ได้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมานะครับ ในขณะที่เราขับเนี่ย ตัวมอเตอร์ก็จะมีการปั่นกระแสไฟกลับเข้าไปในตัวแบตเตอรี่นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาขับทางไกลๆ ไม่ต้องหาที่ชาร์จก็ได้นะครับ แค่เติมน้ำมันแล้วก็ขับชาร์จไปก็ได้เหมือนกันนะครับผม นี่ก็เราทำให้ดูนะครับว่ากดยังไงได้บ้างนะครับ มีเช็คมีชาร์จกับตัวในเรื่องรักษาแบตเตอรี่ไว้สองแบบนะครับผม ตัวเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ มันจะไม่ได้มีเกียร์แบบรถรุ่นที่มีห้าเกียร์หกเกียร์แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ ฉะนั้นในเรื่องอัตราการเร่งรอยต่อของเกียร์เนี่ยจะ smooth มากนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยอยากแนะนำให้มาทดลองขับนะครับ แล้วคุณจะหลงรักนะครับ ผมลองขับแล้วผมปลื้มมากชอบมากนะครับ เพราะรอบเนี่ยมันมาไวเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะครับ รอบแล้วมัน smooth มากนะครับ แต่การใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็จะมีเกียร์เดินหน้าถอยหลังเกียร์ว่างอะไรเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากตัวรถรุ่นเดิมๆที่เราขับ ขับไม่ยากนะครับ บอกก่อนว่ารถไฟฟ้าเนี่ยขับง่าย แต่ว่าได้ในเรื่องอัตราเร่งที่ดีนะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ อันนี้จะให้ดูว่าก็จะมีในเรื่องกล้องมองภาพรอบคันขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาที่เราขยับพวงมาลัยไปซ้ายหรือไปขวานะครับ ก็จะมีเส้นบอก ล้อทิศทางที่เรากำลังขยับดูอยู่นะครับ ที่ให้ดูตามในคลิปตอนนี้นะครับ มีประโยชน์มากนะครับสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าใครที่ยังขับรถไม่ค่อยคล่องนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับ โหมด EV นะครับ ที่เราเห็นตัว EV ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องตัว P นะครับ ในเรื่องโหมดจอดอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับโหมด EV ขับโหมดไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลือกได้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องตัวเครื่องยนต์ก็จะดับไปกลับมาใช้ในโหมดไฟฟ้าที่เวลาเราสมมุติว่าแบตเตอรี่มันเต็มแล้ว เราชาร์จเต็มเราจะขับในโหมดไฟฟ้าก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ตัวนี้ทำลายข้อจำกัดได้หลากหลายอย่างนะครับ อ่าพามาดูในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ auto นี้ตัวเบรกไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ auto brake hold เวลาติดไฟแดงพวกนี้นะครับ หรือ เราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ N ปุ๊บนะครับ เราก็ดึงขึ้นมาได้ หรือเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องก็จะติดขึ้นมาให้นะครับ ดึง auto brake hold ให้เราอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะครับ แต่นี้ทำให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูว่าถ้าสมมุติเราติดไฟแดงอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะครับ ตัวพวก auto brake hold อะไรพวกนี้ก็จะติดขึ้นมาให้เราเหมือนกันนะครับ แต่นี้เป็นการสาธิตคร่าวๆนะครับ ถ้าจะให้ดีอยากแนะนำให้มาให้ลองมาทดลองขับดูนะครับ นี่ในสถานะตัวเกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าขอทำในเรื่องตัววิธีปลดเกียร์ว่างของตัว Outlander นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องโหมดปรับการการขับขี่ได้นะครับ มีหลากหลายแบบนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ อันนี้ในเรื่องสาธิตในเรื่อง Auto Brake Hold นะครับ เวลาติดไฟแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปแยกทำให้ดูนะครับ ในเรื่องตัวพวกเวลาถอยจอดเกียร์ว่างอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ากด Auto Brake Hold อยู่เนี่ย ผมไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ รถก็จะหยุดนิ่งให้เรานะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับ ลดอาการเมื่อยล้าอะไรพวกนี้ก็จะมีประโยชน์กับตัวเราค่อนข้างจะดีนะครับ แต่นี้เป็นสาธิตคร่าวๆนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้เรานะครับ ดีมากเลย พร้อมกันในเรื่องตัวเซ็นเซอร์นะครับ จับความเคลื่อนไหวในตัวรถนะครับ หากสมมุติเรามีการลืมเด็กไว้ในรถอะไรเงี้ยนะครับ ตัวรถก็จะเตือนเราให้เรารู้นะครับ ว่าเรามีการลืมเด็ก ช่องเก็บแว่นตาอะไรพวกนี้นะครับ ใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันนะครับ ค่อนข้างจะให้มาครบนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ที่ครบตอนนี้มากนะครับ ถ้าเป็นมองหาเรื่องความคุ้มค่าคุ้มราคาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมมองว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับ เพราะด้วยที่ว่า เราไม่ต้องหาที่ชาร์จก็ได้ ขับไปชาร์จไปก็ดีนะครับ เดี๋ยวพามาดูในเรื่องตัวนี้นะครับ ตัวระบบที่ตัวหน้าจอมีอะไรกันบ้างนะครับ มีปุ่ม Setting นะครับ ปุ่ม Phone อะไรพวกนี้ ตัวนี้มันจะรองรับในเรื่องตัว Apple CarPlay ด้วยนะครับ ถ้าเสียบ iPhone เนี่ย ก็ดูแผนที่ขึ้นบนจอได้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้เรา นี้วิธีการตั้งในตัวเวลานะครับ โซนเวลาก็ตามในคลิปที่ผมทำให้ดูเลยนะครับ สามารถตั้ง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ โซนเวลาอะไรพวกนี้นะครับ ตั้งได้ตามที่เราต้องการถนัดเลยนะครับ เมื่อตั้งได้ตามที่ต้องการก็ถอยกลับออกมาครับ ทีนี้มาตั้งหน่วยในเรื่องการใช้งานนะครับ ปกติเราถ้าถนัดเราเป็นในเรื่องตัว กิโลเมตรต่อลิตรก็คือให้เลือกตรงนี้นะครับ แต่ว่า default เดิมเดิมโรงงานเนี่ยมันจะตั้งเป็น ลิตรต่อร้อยกิโลนะครับ เรามาปรับเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้นะครับ เข้าไปที่หัวข้อหน่วยนะครับ ต่อไปภาษานะครับ ก็จะรองรับภาษาไทย ตั้งเมนูเป็นภาษาไทย เมนูภาษาอังกฤษได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับผม กล้องนะครับ อันนี้ก็ปรับได้หลายอย่าง แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่แบบว่าชำนาญอย่าไปปรับดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับเวลาที่เราจะใช้งานนะครับผม ปรับเอฟเฟกต์เสียงอะไรพวกนี้ได้นะครับ Equalizer ต่างๆ ในการฟังวิทยุอะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ นี้เป็นในเรื่องการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็อันนี้เข้ามาให้ดูคร่าวๆนะครับ หลักๆก็อยากจะพามาดูในส่วนตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น PHEV นะครับ หัวข้อตัวนี้นะครับ แสดงสถานะการทำงานต่างๆเลยที่เราจะดูก็คือดูได้จากตรงนี้นะครับ ว่า ตอนนี้ ประวัติการใช้งานอะไรเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องตัวการแสดงผลบนหน้าจอเวลาเราใช้งานขับรถเนี่ยเป็นยังไง สถานะแบตเตอรี่มีเท่าไหร่ วิ่งได้อีกกี่กิโล ใช้งานไปแล้วอีกกี่กิโล ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเวลาที่เราขับรถสามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าในกรณีเรากดชาร์จเห็นไหมครับ อันนี้ผมกดชาร์จกลับเข้าไปนะครับ สมมติว่าเวลาเราขับอยู่แล้วเราต้องการชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าไปด้วยในขณะที่เราขับ ก็จะแสดงสถานะตัวนี้ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เพื่อในเรื่องดูสถานะการใช้งานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นโหมดสถานะ save ก็ได้นะครับ save ในที่นี้หมายถึงว่า save พลังงานแบตเตอรี่ไว้ สมมุติเรา save ไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ มันก็จะพยายามรักษาแบตเตอรี่ไว้ที่อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เรานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวประวัติการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ ประวัติการชาร์จ ประวัติการใช้น้ำมัน ประวัติการในเรื่องตัวพวก ใช้โหมดไฟฟ้าอะไรต่างๆ ก็ตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้ง ค่าในเรื่องตัวเวลาชาร์จได้นะครับ ก็คือเข้ามาอยู่ในส่วนตัวฟังก์ชันพวกนี้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ใครจะตั้งไม่ตั้งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ถ้า คุณเป็นคนที่กลับบ้านตรงเวลาอยู่ก็ตั้งก็ได้ครับ ก็ดี อันนี้แล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ผิดนะครับ อ่า อันนี้ก็อย่างที่โอบอกนะครับ ถ้าเราเสียบในเรื่องตัว โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่เป็นพวก Apple CarPlay ก็คือ iPhone อะไรพวกนี้หรือ Android Auto ก็จะเชื่อมต่อดูแผนที่บนหน้าจอได้ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ สามารถพูดคุยได้เลยนะครับผม ตั้งในเรื่องคลื่นสถานีวิทยุที่ชอบฟังก็ได้นะครับ หลากหลายครับในเรื่องฟังก์ชันการใช้งานครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องการตกแต่งตัวภายในรถนะครับ แผงขอบประตูตกแต่งมาสวยงามนะครับ จะเป็นพวกลายออก Kevlar นะครับ จะดูจูสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องพวกมัลติมีเดีย กล้องมองภาพรอบคันอะไรพวกนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัว Cruise Control Cruise Control ของตัว Outlander เนี่ยจะสามารถขับรถตามคันหน้าได้นะครับ หากคันหน้าเร็วตัวนี้ก็จะเร็วตาม หากคันหน้าเขาชะลอก็ชะลอตามนะครับ แล้วก็สามารถตั้งระยะในการขับตามได้ พามาดูกุญแจนิดนึงนะครับ กุญแจก็จะมีสามปุ่มนะครับ ปุ่มล็อก ปลดล็อก แล้วก็ปุ่มในเรื่องประตูเปิดท้ายไฟฟ้า ส่วนตัวนี้ก็คือในเรื่องตัวที่เป็นยกเลิกการตั้งเวลาชาร์จนะครับ ถ้าใครที่ยังกลับบ้านไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ยนะครับ ก็กดได้อะไรประมาณนี้ หรือว่ายังไม่อยากให้ชาร์จตอนนี้ก็กดจากตรงนี้ได้นะครับ กุญแจนะครับ ในกรณีที่เราจอดรถตามเซเว่นอะไรอย่างนี้ หรือว่าตามห้างที่ลงไปแป๊บเดียวใช้กุญแจตัวนี้ไขที่ตัวรูกุญแจด้านฝั่งคนขับได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการดับเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะในเรื่องทดสอบเวลาที่ผมมานั่งให้ดูแล้วมีการทำความเร็วนะครับ ที่อัตราความเร็วอยู่ที่ตอนนี้นะประมาณหกสิบนะครับ ให้ดูว่าที่ผมมาลองนั่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ดูอัตราเร่งอะไรพวกนี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูกัน อันนี้นั่งกันเต็มอัตราเลยนะครับ ห้าที่นั่ง ส่วนผมมาลอง ที่นั่งพิเศษให้ดูนะครับ ก็ไม่โคลงเคงไม่เวียนหัวนะครับ อัตรารอยต่อของเกียร์เนี่ยทำได้ดีค่อนข้างจะ smooth นะครับ ถ้ายังไงก็อยากเรียนเชิญให้ทุกคนมาทดลองขับกันดูนะครับ ดูว่ารถเป็นยังไงชอบไหมนะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆอะไรที่คุณลูกค้าอยากได้เนี่ย ก็ลองมาคุยกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้โอคงฝากคลิปรีวิว full รีวิวแบบบ้านๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โอด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ท่านใดที่สนใจกำลังดูรถ Outlander ต้องการจะออกรถคันนี้นะครับ ฝากให้โอเป็นที่ปรึกษาดูแลท่านด้วยนะครับ วันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ติดตามโอด้วยนะครับ สวัสดีครับผม